ก็สวัสดีครับนะ วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิม อาทิตย์ที่ 3
เหนียว แต่ถ้าเปลี่ยนผมแนะนำนะต้องเปลี่ยนแผ่น
ของบ่อ KK วันนี้เป็นแมตช์โอเพ่นนะครับ
มันมีแผ่นสีดำมาให้แทนแผ่นขาว
ใช้เหยื่ออะไรก็ได้
อ๋อมันยกชุดมา
ข้าวหอมกินป่องพังเลยนะ
แต่เช้าๆนี้ผมคงจะต้องเป็นกระดี่ 7 กรัมก่อน
จริงยกชุดมา
VNB 7 กรัม
ผมซื้อแยกมา
อ๋อ
ไอ้เหี้ย แผ่นเหลืองทน แดกแผ่นขาว
น้ำลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
นี่มันมีมายก
กับแพ้
ชุดมาเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมลองไอ้นี่อยู่เนี่ยไอ้ที่มันใช้กันตอนนี้ ไอ้สองชั้นอ่ะ
อ่า
ที่มันใส่ได้เลยอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องร้องหลายแผ่นอ่ะ
อืม
ไม่ work ว่ะสู้แผ่นของพี่ไม่ได้
แข็งอ่ะ
สู้ไอ้แผ่นเหลืองขุ่นๆไม่ได้ที่น้าใช้อยู่ใช่ปะล่ะมันจะเป็นเหลืองออกเหลือง
เออ ใช่
เหลืองเหลืองใสๆอ่ะ
มันเหมือน ง่ายๆเลยเหมือน <coughs> มันเหมือนพลาสติกที่มันโดนแดดอ่ะ
ใช่
เหมือนยางใสที่โดนแดดอ่ะเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ ของที30
ก็เดี๋ยว มาดูผลงานกันตอนเย็นนะครับว่า จะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับนะ
ตกใจแต่ผมไม่ได้ซื้อไอ้แผ่น
ครับ ก็เริ่มแล้วนะครับ
โอ้ ตีแล้วไม่รอแล้ว
เดี๋ยวผมใช้เป็น VNB 7 กรัมก่อนเลย
อุ้ยสะดุ้ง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  โอ้ดีนะใส่หมวกไอ้เหี้ยโอ้นะไอ้สัตว์ฝังหมวกเลย โอ้โห
อยู่แบบไม่ออกด้วย
ไอ้เหี้ยนึกว่าโดนยิง
ฝากไว้ก่อนนะ
โอ้โห กูปากัดอีกไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเด็กฟักเลย
ที่เราไม่ติดสามทางด้วย
สามทางฝั่งเลยกูจับรู้เลยอะ
ฝากไว้ก่อนนะ
เอาเลยเลย น้าก็ต้องฝากนะผมก็ไม่น่าจะปลดเราเป็นไรเนี่ยเอาตุ้มตามตุ้มตากันของเราเป็นไรเนี่ย
โอ้โหตัวแรกยกสุดเลย
จะตีแค่นี้เมื่อกี้ก็ตีแค่นี้
นานๆเจอกันทีเล่นกูแล้ว ทีนี้ว่าใครต่อย
ไม่ใช่เรื่องดีแล้วตัวแรกเลย
กองโดนกัดบ้างจังวะ ไอ้เหี้ย
อ้าวโดนอีก
ก๊อปตีอะไรวะ
อย่าโยกดิอย่าโยกดิ
เออวะเฮ้ยหายว่ะกูไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา
ไม่เอาเลยกินของเขาไม่กินของเราสิ ไม่เงียบอะน้อง
อยู่ตลิ่งฝั่งนู้นเนาะ ไอ้นี่ลอยไม่เอาเลย
ทำไมไม่กินของผมอ่ะผมลงก่อนอ่ะ ลงก่อนแท้
ใหญ่
กลัวนะมึงเป็นหัว10 กรัมเลย
หัวติดด้วย
จะดี
พอดีไปเช้าเลย
7 กรัมใช่7 กรัม
เหี้ยอะไรโดนผมวะปุ๊บ
ไงล่ะน้องเงียบกริบเลยล่ะลูก
ใกล้มันน่ะ ยืนใกล้เฉยเลย โอ้ตรงหน้าอะไรเงี้ย นะอย่าหัวร้อนเลย การร้อนอย่างเดียวพอ
โดนพี่ปะไม่โดน
แอคดี
เอาอะไร มีสามตัวในพวกโทรมาตามยิกยิกยิกเลย เช้าอ่ะ บอกไม่ว่าง
ไอ้แซคไอ้เวน ปลากู วางแล้วมีช่วง4 โมงเย็นเนี่ย2 ตัว
2.5 นะครับ ดำเก็บ ซ้ายไปตัวนะครับซ้ายไปตัวนะ
สายตัวนะสายตัวนะ
โดนสายโดนสายครับ
ปล่อยผมนิดนึงนะครับปล่อยผมนิดนึงนะ ไม่ใหญ่หรอก ปล่อยสายผมนิดนะครับปล่อยสายผมนิด หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว โทษนะครับ 2.5 ครับ ดำเกต ตัวแรกกว่าจะหาเจอ
บังจะมาอยู่
ตามเกต
จะมาหาแฟนมันเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เฮียทำไงจะเก่งได้เหมือนนี้วะ
จานเพราะอะไร
นะได้แค่นี้นะ นะต้องลากเข้ามา
โอเคนะ
โอเค รู้กัน รู้กันนะ หลังแทบเสียแล้วเนี่ย เข้าไหมนะหมูเข้าไหม อาชีพหายเข้าดีกว่า
กองเหรอต้องถามไม่ถามแล้ว
ต้องถาม103อ่ะเพราะผม103มารับผิดชอบ ครับ ที่ว่าจะบานไม่จะบาน
มีหน้าวุ่นกับว้าวุ่นเลยทีนี้
2.5 ครับดำเกตเหมือนเดิม พี่โกนปลาไปตัวนะพี่นะไม่ยอมเลยดูว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แล้วนะ
เออ มันไปขนาดนั้นน่ะ
หมดเปล่าไอ้ปลาใหญ่ว่ะ
ใหญ่กว่าวุ่น
นี่ค่อยเล่นค่อยเล่น
ตักฝั่งนี้เลยนะวุ่น
ใหญ่อยู่ปลาใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ผมไม่ปิดเบรก
อ๋อ
<laughs> โทษ
ขาหน้าวุ่นเลยพี่มดเกาะแล้วน่ะ
เฮ้ยไอ้ห่า สงสัยจะ7 โลกว่าใหญ่ที่สุดในบ่อ
ใช่ว่ะ ผมฟังพี่แล้วเนี่ยพี่ตักให้ก็ได้
มันอาจจะไปเจอจุดเจ็บของมันมั้ง
ที่ไหน
ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวนะ ซ้ายตัวนะครับ
เสียงมันดังมันดังมันดัง
ใหญ่ใหญ่ ใจมากก็ 2.5 นะครับดำเกต ตัวที่2ใหญ่ที่สุดในบ่อแล้วล่ะ
2 โลได้ไหม
น่าจะ 4-5 โลได้
กูก็นับอยู่
2 โลได้พี่ 2.5 ครับดำเกต
นะแป๊ะ
ตัวที่2
รอบไปแล้วหล่นใกล้ไปหน่อยรอบนี้ใกล้เอาไกลๆหน่อย
เออคันนี้โดนตีนแน่เฮีย
แสดงว่าติดตามคลิปเราเนี่ยพี่แป๊ะ
ไหนมึงบอกมึงเลิกตกไปแล้วไงอยู่บ่อหน้า รู้แล้ว
เพื่อนกูไปไหนหมดวะ
ลงบ่อนี้ทีไรกูเพื่อนกูหายทุกทีกูเลยไปอยู่โน่น
เดินผ่านไปเลยไงไม่รู้จักบ่อนี้เลยไง
ไม่กล้าลงอีกเลย
โดนแย่โอ้โหไง กีดโดนแย่
VNB 2.5 นะครับดำเก็บ สายตัวนะพอสายตัว พออยู่บน
อยู่ได้ไงวะ
นี่ห่างไปฝั่งเขาเลยว่ะ
ขอบคุณครับนะเท่ขอบคุณครับ VNB 2.5 ตัวที่3นะครับ เต็มคอ
ดีอย่างเงี้ยเลิกกันนะ
เออเรียบร้อย
มันเป็นยังไงวะมันออกแบบมาคัดมดเลยเหรอ
โอ้ อะไรของเขาวะเนี่ยแต่ละคน
มันอยู่ข้างในวะ ฮะ
โอ้น้าก็ไปสี่แล้วอ่ะ เป็นไง
V 2.5 นะครับ
เป็นไง
เหลืองสะท้อนแสง ไอ้เหี้ยกระชากอะไรวะปึ๊กเฮ้ยโดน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 
โดนกันโดนฝั่งโน้น
ถึงว่ากระชากปึ๊กเลย โอ้ย บอกอะไรกระชากมือปึ๊กเลยวะ
ใหญ่จัด ใหญ่จัดตัว
โอ้โห
อุ้ยเขาป่าทั้งคู่เลยอะ วิเคราะห์ด้วยนะครับ กรรมการวิเคราะห์แล้วว่า ของน้ำวุ้นอยู่ในลำคอของน้ำหมูอยู่ริมฝีปาก
ก๊อฟมีครีมป่ะก๊อฟ เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยว
ได้ปลาไม่ตัว กลัวจังเลย ปลาหนูตัวทำไม
โทษนะคนตาดีด้วย โทษนะน้ำหมู 2.5 เหลืองสะท้อนแสงเต็มคอครับ ตัวที่4
ได้ไอ้เหี้ยเลยต้องหาทุนซื้อนก
พี่เจดแล้วตั้งแต่ขายออกไปซื้อเพิ่มกลับมาบ้างปะ
ออกแล้ว
น้าต้องการออส
ไม่ซื้ออะไรเลย
อิ่มตัวแล้วเนาะ
แล้ววุ่นอยากได้พวกอีตรงอีโต้พวกอะไรบ้าง
38แข็ง ผมใช้26 ใช้ 25
พิกซี่ก็ไม่เล่นนี่เขาเล่นพวกอัลฟาดิ ซี่แดงซี่แดงอะไรเงี้ย
พี่เจดมีเหรอ
นี่ผมซื้อโอ้โหเรียมปีถามเขาดิ ผมซื้อมาคู่นั้น10,000อะ
พี่เจด
อัลฟา อีโต้ไออีโต้
พี่เจดหันมาถามผม พี่เจดเล่นอย่างอื่นมั้งว่าที่เป็นขวาเอาจากผมมั้งปะล่ะ
เอา
พี่ผมขายจนหมดเลยนะผมขายไปซื้อเครื่องมือช่างอ่ะ
ผมจะไปซื้อนกกันดิ
พอใกล้ๆถึงม้วนปุ๊บยกให้มันสูงเอาไว้แล้วให้มันโรย
ผมไปหมดกับเครื่องมือช่างหมดเลยเฮีย
ตอนนี้ไม่รู้จะขายอะไรเลย ซื้อ ผมก็มองผมซื้อเบอร์2,500เบอร์ตี3,000มาไป2-3 ตัว แวนควิก แวนฟอร์ด
ไม่
อาดิกเราก็มีอยู่แล้วไอ้ซื้อพระเลย
ฮะ น้าจะไปแข่งสวายเหรอ
ตกระวังไอ้นี่ไหนนู่นปีละครั้งก็จะซื้อจังเลย
แล้วไปก็เป็นไง
คันที่นี่จอดที่นี่เนี่ยจอดที่นี่
พอได้ไปแล้วเป็นไง
ไอ้เดี๋ยวปลาวัง
ไปพอได้ไปแล้วเป็นไง
จำ 26จำ
โบ
ไอ้นี่ไม่ใช่ปลาวังเลยพี่
26ได้ เราไม่ดูสักตัวหนึ่ง
รถใจข้างหลังน่าไป ไอ้งั้นนะอุปกรณ์เรามันจะได้มันจะมีประโยชน์ได้
ก่อนสีชมพูคันเวท26 เล็กลี่
แต่ไอ้บ่อ นั่นไอ้บ่อที่เราไปมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยมากบ่อ
เล็กลี่อะไรนิดหน่อย ไม่ต้องห่วงลงคอทุกตัว ปลาแดกวิ่งไปไหนยังไม่รู้เลยปลากัดเป็นแม่งทึบ
สวยนะเมื่อกี้มันติดขอบ
เฮ้ย
VNB เอาวะ
2.5 นะครับดำเก็บ
เท่าไหร่ จำ
2.5ซ้ายตัวพี่ซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัว
ถึงตลิ่งแล้ว
ซ้ายตัว
เฮ้ยน้อง สวิงตักดีว่ะ
ได้มาเลยนะ ตัวขึ้นมาใช้สวิงเลยนะ คิดค่าสวิงนะ
ตีขวางมาเลย อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ยศเดี๋ยวผมลากไปให้
ผมว่าการแลนมันกัดมาเล้าใจ
ดูมันไม่ยอมจริง
ตีแต่การแลนไม่ยอม การแลนไม่
ป่าไม่โคตรดูดิ
ต้องมาแทกมา
เดี๋ยวนี้เคาะไม่เป็นแล้วน้องกาแลน
ดูดิ
นะเมื่อก่อนเป็นกาแลน
ขอบคุณครับพี่ 2.5 ครับ ดำเก็บ เข้ามุมปาก
การแลน
เขาไม่
ขอบคุณครับ
เป็นเนินเนินอยู่ เนิน แต่ไอ้ตรงนั้น อยู่ใน ใช่ป่ะตรงนี้จะเป็นเนิน เพราะมาจะโดนดินกลืนใช่ป่ะ แต่ไม่อยู่ฝั่งนี้ เพราะตรงนั้นลากตรงนี้ ถ้าอยู่ฝั่งตีเลยแค่นี้ แต่มันใกล้
หมูไม่ปลาเหมือนกันเลยวะ เลี้ยงแบบกันดิ เราไปขังเขาไว้เมื่อเช้า เขาก็มั่ง มาแล้วจ้า มาด้วย
บอม เนี่ย ทั้งวันนะบอม ถ้าเป็นบ่อนู้นเป็นไง ป่านนี้เป็นไง หลับ
รีบไป
หลับ
ก็ดีสามไม่เหรอ
ก็เหนื่อยอยู่ดีวะ
แล้วก็ดีสามกรัม
ไปที่ไรกูเหนื่อยทุกทีเลย
กินหมด
ตัวที่ห้ากูมายากมาเย็นเลย มาตัวที่ห้า มันจะไม่สูง แต่สี่ตัว
ก็อยู่
ตัวเรา มายากมาเย็น โอ้ยหนังได้จริง
2.5 นะครับ ดำเก็บ ก็ดีครับ เห็นแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวหาตัวที่ห้า
ขอบคุณครับ VNB 2.5 ดำเกต ตัวที่ 7 ครับ
วันนั้นมีคนขายว่ะเทพ
มึงพูดคำไม่ลืมว่ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงเลยผมลืม
เดี๋ยวบอกว่ารัก ผมให้ แต่พออย่างนี้มาบอกเราแล้วบอกผมลืมว่ะ
ค่าคันเท่าไหร่
จำไม่ได้แต่มันมีคนเอาออกมาขายอยู่ว่า มันจะเลิกตก
มึงก็ให้เขาโอนไปให้เลยเขาจะได้ไม่ลืม ก๊อฟบอกว่าก๊อฟไม่ได้ลืมหรอกก๊อฟกลัว ก๊อฟกลัวก๊อฟกลัวซื้อไว้แล้วต้องมาใช้เอง
มาเลยคันนี้ สวยๆนะ
โอนไม่ให้ก๊อฟเลย 5,000 หรอก๊อฟเท่าไหร่
นั้นคันใหม่
อ๋อเหรอ
มันขายราคาคันใหม่ 6,000 กว่า
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เห็นอยู่คันนึงอะ
อุ้ย
เออคันใหม่
คันที่กองใช้ไม่ใช่เหรอเนี่ยคันนี้เนี่ย อุ้ยแพงนี่หว่า
เอามาแลกกับแบตเลอร์เลย
มีขายหลายคันปะล่ะ ก็เลยตกอะไรเนี่ย
มันอยู่ในสแตนอะ
เออนานาเทพกับชวนแรกอะไอตัว ดั้มก๊อกอะ
ไหนฮอก
ไนฮอก
ลงน้ำครั้งแล้วก็
เวทมันพอกันไหม
อะไรพี่
ตัวนั้นกับตัวเนี้ย
อันไหน
ตัวนั้นกับตัวเนี้ย 2.5 ครับ ดำเก็บ เต็มคอ
เอาเฮียแล้ว
เออว่ะ เอ้าของอะไรอ่ะ
ก๊อประวังก๊อฟก๊อฟก๊อฟระวังก๊อฟก๊อฟระวัง เหวี่ยงมา เต็มคอครับ ตามเก็บ ตัวที่8
จากกัด